สวัสดีตอนบ่ายครับ พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่าน <coughs> พบกับผมเต่านินจาครับ วันนี้วันที่ สิบสอง วันอาทิตย์ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยากจะมาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองให้ฟัง สักเล็กน้อยนะฮะ โดย ผิดถูกอย่างไรกระผมเต่านินจาขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ในความคิดของผมนะฮะ สำหรับเกมการเมืองณเวลานี้เนี่ยนะฮะมองง่ายๆครับพี่น้องครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นั่นก็คือ เขามีข้อตกลงกันแล้วระหว่างเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ถ้าพรรคก้าวไกล ถูกยุบพรรค ก็จะขนสสทั้งหมดมาร่วมกับ เพื่อไทย ก็เป็นสามร้อยกว่าเสียง เต็มๆ ด้วยเหตุดังกล่าวนะฮะ จึงเริ่มออกมาปั่นกระแส เริ่มออกมาบีบพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลในขณะนี้ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะพรรคภูมิใจไทยนะฮะถูกบีบซึ่งซึ่งหน้า ในกรณีเรื่องของกัญชา โดยที่ไม่มีการปรึกษาหารือกันมาก่อน นะฮะ เรื่องของกัญชานั้น ผมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนั่นอีกส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นในลักษณะของ นโยบายของพรรคของใครของมันเนี่ยนะฮะแทนที่จะมีการ รักษาน้ำใจกันไว้ แต่เพื่อไทยหักเลยนะฮะหักพระด้วยเข่าเลย โดยไม่สนใจ เพราะก็ถือว่าณเวลานี้เขาเริ่มถือไพ่ที่เหนือกว่า นั่นก็คือการที่จะได้สสจากก้าวไกล นะครับเพื่อที่จะมาร่วมกับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวกัน ส่วนการเลือกตั้งสมัยหน้าก็ว่ากันไป แต่ณเวลานี้ถ้าขนสสเข้ามาปั๊บเนี่ยนะฮะตัดพรรคอื่นออก ก้าวไกลก็จะได้ตำแหน่งหลายตำแหน่งหลายรัฐมนตรี ที่กระจายอยู่ในพรรคภูมิใจไทย และพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่คือแผนที่ไม่ได้ซ้ำซ้อนอะไรเลย อ่านเกมกันง่ายๆนะครับ ดังนั้นจึงบีบภูมิใจไทย นะครับ หลังจากบีบภูมิใจไทยเสร็จก็มาบีบรวมไทยสร้างชาติ เพื่อที่จะให้ทนกระแสไม่ไหวลาออกหรือถอนตัวก็ตาม โดยการบีบ รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวง การคลัง เพราะแต่เดิมนั้นให้ดูแลหลายหน่วยงานแต่ หลังจากที่เอาคนของเพื่อไทยเข้ามา ทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยก็เหลือให้ดูแลหน่วยงานเล็กๆจิ๊บจ้อยนะฮะหน่วยงานเดียว นั่นคือความมุ่งมั่นตั้งใจและนั่นคือเจตนา ที่ต้องการที่จะทำลาย ทั้งพรรคเพื่อพรรคภูมิใจไทยและพรรค รวมไทยสร้างชาติ ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นนะยังไม่มีท่าทีให้บีบ แต่ก็ไม่โดดเด่น นะพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ น้องรักน้องแพงของท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็เหมือนกับเป็นรัฐมนตรีเงาประดับไปวันๆเท่านั้นอำนาจอะไรไม่มี เท่าที่ควร แต่อำนาจไปตกอยู่กับรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือท่านธรรมนัส นะฮะ เพราะพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ยนะฮะมันมีสองนัยยะ นัยยะที่หนึ่ง ก็คือเพื่อไทยเลี้ยงไว้ เหตุก็เพราะว่ามีดีลตรงกับท่านธรรมนัสอยู่แล้วแต่เดิม แม้แต่การเลือกตั้งที่ผ่านมา แทนที่จะจัดกำลังคนลงสมัครภาคเหนือให้เต็มอัตราศึก นะครับ เพราะหลายพื้นที่เนี่ยนะ ที่ครั้งหนึ่งเคยให้เราทำพื้นที่ให้เนี่ย นะเราก็ทำให้ แต่ปรากฏว่าอยู่อยู่ก็ ทิ้ง นะ แล้วก็ให้ท่านธรรมนัสกลับมาคุม แล้วก็ไม่ส่งคนลงในพื้นที่หลายๆพื้นที่ในที่สุดก็แพ้อย่างราบคาบ นั่นก็เพราะว่าเพื่อที่จะหลีกทางให้เพื่อไทย นะครับแต่ก็ชะล่าใจไป ทำให้ก้าวไกลเข้ามาสวมเกือบทุกเขต นะฮะ จังหวัดลำปางแทบสูญพันธุ์ ถ้า ณเวลานี้นะฮะ สำหรับพลังประชารัฐก็รอ ท่านธรรมนัสขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็เดินไปกับเพื่อไทยได้ แต่ถ้ายังไม่สามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคได้ ก็แน่นอนฮะในกลุ่มของท่านธรรมนัสอาจจะหมดทั้งพรรคก็ได้นะถอนยวงไปเพื่อไทยทั้งหมด นะครับคราวนี้ก็ ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครแล้วฮะแค่ก้าวไกลเพื่อไทย นะครับก็คะแนนเหลือล้นละ แล้วก็รวมทั้ง พลังประชารัฐเข้าไปด้วยทุกอย่างจบ นั่นคือเกมการเมืองที่เขาวางไว้ ทีนี้ณเวลานี้เนี่ยนะฮะถ้าพรรคการเมืองฉลาดหัวหน้าพรรคฉลาด ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือรวมไทยสร้างชาติ ก็ตาม นะครับ ถ้าฉลาดนะ ผมไม่ได้ว่าโง่นะ ถ้าฉลาดแล้วอ่านเกมการเมืองออกเนี่ยณเวลานี้ถอนตัวเลยฮะถอนตัวทั้งสองพรรค พอถอนตัวปั๊บเนี่ยนะฮะ ก็เพื่อไทยก็ยังไม่สามารถที่จะเอาก้าวไกลเข้ามาร่วมได้ในเวลานี้นะ ยังไม่สามารถเอามารวมได้เพราะหนึ่ง พรรคก้าวไกลยังอยู่ นะ สอง พรรคก้าวไกลรอวันที่จะถูกยุบพรรค ถ้าณเวลานี้ทั้งสองพรรคนี้ถอนตัวออกไป แล้วเพื่อไทยดึงก้าวไกลเข้ามาสวมเลยนะครับ หากก้าวไกลถูกยุบพรรคนะมาสวมในลักษณะของการมาร่วมรัฐบาล หรือ เข้ามาร่วมทั้งหมดเป็นสสเพื่อไทยยังไม่ได้ เพราะยังมีคดีอยู่ นะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาแหละครับ ถ้าเกิดว่า เขามาร่วมรัฐบาล แล้วก้าวไกลถูกยุบพรรค และสสจำนวนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ เพื่อไทยเคว้งคว้างแหละครับ นั่นคือการเขาเรียกว่าหักเหลี่ยม นะฮะ เพราะแน่นอนฮะเมื่อถูกยุบพรรคเนี่ยนะครับ มันก็จะเหลือสสเป็นบางส่วนจะไม่เหลือทั้งหมดเต็มจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน อันเนื่องมาจากว่าถูกตัดสิทธิ์ หนึ่งละกรรมการพรรคนะและสสบางส่วน ที่ไป ออกหน้าออกตาในการ ประกันนะ ผู้ติดคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันต้องอ่านเกมให้ทันอ่านเกมให้ออก จริงอยู่นะฮะ เพื่อไทยอาจจะพยายามดึงประชาธิปัตย์เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย เต้นเร่าๆอยู่แล้วฮะอยากเข้ามาร่วม ถึงมาก็คะแนนเสียงได้ไม่มาก และเผลอๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเพื่อไทยไปดึงก้าวไกลมาร่วมณเวลานี้ถ้าสองพรรคนี้ ถอนตัวออกไป ก่อนที่จะมีการยุบพรรคเนี่ยนะฮะเพื่อไทยอาจจะโดนด้วย ในหลายๆกรณีหลายๆประเด็น หรือถ้าเอาสสเข้ามาสวมเลยก็โดนเต็มๆเพราะเป็นสสเพื่อไทยเหมือนกัน นะนี่คือเกมการเมืองครับ ในขณะที่ประชาชนไม่ได้อะไรจากเกมนี้เลย นะฮะไม่ได้อะไรจากเกมนี้เลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่ยื่นไปเสนอไปไม่ได้รับการสนองตอบใดๆทั้งสิ้น ประชาชนกำลังแย่ ประชาชนกำลังจะอดตาย ประชาชนกำลังทุกข์ยาก <coughs> แต่รัฐบาลนี้ พยายามที่จะสร้างภาพตนเองนะเพื่อ เอาใครสักคนหนึ่งกลับประเทศไทย นั่นก็คือการออกมาพยายามที่จะสร้างภาพเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเน่าสิบปี ที่กินแล้วอาจจะเป็นมะเร็งตาย นะฮะถ้าข้าวล็อตนี้ ขายต่างประเทศไม่ได้ถ้าขายได้ประเทศไทยพินาศ นะความเชื่อถือก็จะหมดไปถ้าเกิดว่า ผู้ที่นำไปรับประทานแล้วมีปัญหา หรือ ถ้านำเอามานะขัดสีใหม่แล้วมาขายให้ในประเทศไทย รับรองว่าโกลาหลทั้งประเทศ ร้านหลายสิบร้านนะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นร้านจะพังพินาศ นั่นก็คือร้านขายข้าวแกง ร้านขายขนมจีน นะครับแล้วก็อีกหลายสิบร้านที่เกี่ยวข้องกับข้าว นะครับ เนี่ยคือส่วนหนึ่ง นะที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนัก ดังนั้นณเวลานี้เนี่ยนะฮะ เชื่อเหลือเกินว่า รัฐบาลเริ่มไปไม่รอด ถ้ารัฐบาลยังเดินเกมอยู่อย่างนี้ และท้ายที่สุดนะการ หนุนทักษิณไปประสานงานกับกลุ่มชาติพันธุ์และก็ทางมินออนไลน์นั้นเนี่ย ผมบอกว่าดีถ้าทำได้ แต่มาทำผิดเป้า แทนที่จะไปคุยกับ ทุกๆกลุ่ม แม้แต่พม่าจีนอเมริการัสเซีย นะฮะอินเดีย แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์แต่กลับไปแหกคอกคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ก่อนทุกอย่างจบสิ้น ประชาชนก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้จึงมีเสียงเรียกร้อง ออกมาดังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั่นก็คือขอทหารออกมา มิเช่นนั้นประเทศชาติ ประชาชน ถ้าประชาชนออกมาเองเนี่ยมันจะเกิดการปฏิวัติประชาชนครับ เพราะประชาชนเริ่มทนไม่ไหวแล้วณเวลานี้ ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ขอให้ทหาร ขอให้ ผู้ที่มีอำนาจ ฟังไว้ด้วยก็แล้วกัน นะฮะถ้าถึงวันนั้นแล้วจะบอกว่าเต่านินจาไม่เตือนไม่ได้นะครับ